การทำวิทยานิพนธ์ควบคู่กับการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการหางานในจังหวัดเชียงใหม่ คือสิ่งที่ว่าที่บัณฑิตทั้งสองคนนี้กำลังทำอยู่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่วัยทำงาน อาชีพสื่อมวลชน คืออาชีพที่ทั้งสองคนมีความฝันว่าอยากเดินทางในสายอาชีพนี้ แต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านตำแหน่งงานในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีอยู่อย่างจำกัด และได้ค่าตอบแทนต่ำ จึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจไปหางานทำที่กรุงเทพมหานคร
มีบ้างครับแต่อาจจะตรงสายบ้างไม่ตรงสายบ้างครับ ด้วยเรื่องเงินเดือนด้วยเงินเดือนบางที่ก็ให้น้อยไม่เหมาะสมกับ การทำงานที่แจ้งมาครับ หรือบางทีก็อาจจะควบไม่ตรงสายกับที่เราทำมาด้วย แล้วก็เรื่อง ค่าใช้จ่ายอะไรด้วยครับ มันอาจจะไม่พอสำหรับเงินเดือนแค่นี้ อาจจะต้องไป ที่กรุงเทพครับหรือว่าที่เมืองใหญ่กว่านี้ครับที่เขาให้งานมีงานให้ทำหลากหลายมากขึ้น
ถ้ามีโอกาสผมก็อยากไป ทำงานที่หาประสบการณ์ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วพอมีลู่ทางก็กลับมาทำที่บ้านเราเพราะว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดมัน ค่าใช้จ่ายมันเยอะอะครับ แบบค่าหอค่ากินนะครับค่าไปกลับอีกนะครับ
แสดงว่าเราก็อยากทำงานที่เชียงใหม่มากกว่าที่ต่างจังหวัดเนาะแต่เพียงแค่ว่าเหมือนกับต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีช่องทางหรือว่าตำแหน่งงานที่เยอะกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นักวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่า ตลาดแรงงานที่ไม่หลากหลายของเชียงใหม่ เกิดจากระบบเศรษฐกิจที่ยึดโยงอยู่กับภาคธุรกิจเดิมๆเพียงไม่กี่อย่าง เช่นภาคการท่องเที่ยว การบริการและการโรงแรม จนทำให้เชียงใหม่เสียโอกาสใช้ทักษะของเด็กจบใหม่ ที่มีฝีมือและทักษะที่หลากหลายในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจ
เรามีปัญหาของสังคมและที่สำคัญก็คือว่าบัณฑิตของคนที่เคยจบเข้าไปสู่ตลาดแรงงานเมื่อ 20-30 ปีก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเข้าไปสู่สังคมเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเราผลิตบัณฑิตเพื่อตอบสนองต่อบริษัทต่อโรงงานที่ทำเรื่องของก่อสร้างเรื่องของวิศวกรสังเกตจะเยอะ แต่ตอนหลังเนี่ยกลับกลายเป็นอะไรครับ มาตอบโจทย์เรื่องของการเป็นพวก up skill re skill หรือแม้กระทั่งยูทูบเบอร์อันนี้ก็เป็นกระแสแต่ไม่ได้หมายความว่ากระแสหลักที่เรามีอยู่เนี่ยเรามีเพียงพอนะครับ เราไม่ได้มีบัณฑิตที่จะไปช่วยยกระดับหรือพูดง่ายๆผู้รู้ในพื้นที่ยกระดับพื้นที่ตรงนี้เรามีลดลง
นักวิชาการเสนอว่าการแก้ไขปัญหาตลาดแรงงานที่มีอยู่อย่างจำกัดในเชียงใหม่ ต้องแก้ไขด้วยการพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากให้มีความแข็งแรง ด้วยการเปิดรับการดำเนินธุรกิจแบบใหม่จากคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างจุดเด่น จึงจะทำให้เกิดการจ้างงานที่หลากหลาย เพื่อเป็นสิ่งจูงใจให้กับผู้ประกอบการ และนักลงทุนเข้ามาลงทุนในเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น วีรพัฒน์ยาตรา ThaiPBS รายงาน